ท่านประธานที่เคารพครับสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภาก็ กราบเรียนท่านประธานว่าเมื่อวานเราสรุปกันว่าผู้เสนอ2ชั่วโมงแล้วก็ฝ่ายรัฐบาล6ชั่วโมง ฝ่ายค้าน6ชั่วโมงวุฒิ6ชั่วโมงเมื่อสักครู่ผมตรวจสอบก็ยังพบว่าวุฒิก็ ยังมีการเข้าชื่ออยู่นะครับแต่จะขออภิปรายยังไม่ได้ขออภิปรายเพราะว่าจะรอฟัง ท่าน ผู้ฝ่ายค้านเสนอนะครับเพราะว่าหลายท่านก็อาจจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับอำนาจหน้าที่ของวุฒิ เราก็รอดูฟังอยู่นะครับแต่ว่าคงไม่มีอภิปรายมาก เมื่อวานก็คุยกันว่าถ้า อภิปรายฝ่ายค้าน6ชั่วโมงสวใช้อาจจะไม่ถึงหรือรัฐบาลใช้ไม่ถึง
ครับ
ก็ลงมติ ได้เลยทีนี้ข้อเสนอ ของท่านผู้แทนฝ่ายค้านเนี่ยนะครับผมคิดว่าถ้าท่านอภิปรายต่อไปวันนี้เลย จนครบนะครับก็ได้นะครับแล้วก็ ถ้าทางวุฒิท่านอภิปรายเพื่อชี้แจงอาจจะมีไม่มากนักนะครับ และจะนัดหมายหยุดการประชุมวันนี้ไว้ก่อนแล้วพรุ่งนี้มาลงมติโหวตก็ทำได้ครับอันนี้ผมเรียนนะครับจะได้เดินหน้าต่อไปอย่าเพิ่งไป พักการประชุมแล้วพรุ่งนี้มาอภิปรายอีก3ชั่วโมงเลยครับอันนี้ก็ประสานงานเลยครับว่าขอเป็นอย่างนี้ท่านใช้สิทธิ์เต็มที่เลยครับแล้วก็วุฒิก็อาจจะตอบชี้แจงเพียงเล็กน้อยครับเพราะว่ามันเรื่องเกี่ยวพันกับอำนาจหน้าที่บางทีเราก็ อธิบายไปก็ดูเหมือนจะชี้แจงและทำให้เข้าใจกันผิดนะครับก็จะขออนุญาตให้ท่านอภิปรายเต็มที่ไปเลยครับ6ชั่วโมงส่วนวุฒิก็จะชี้แจงเล็กน้อยพอครับ
คือ ผมเข้าใจว่าทางฝ่ายค้านขอ3 ชั่วโมงวันนี้ แล้วถ้าไม่มีท่านใดอภิปราย ฝ่ายรัฐบาลก็ดีฝ่ายสวก็ดีผมก็จะปิดประชุม นะครับ แล้วพรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่เวลาที่เหลือเนี่ย ทางฝ่ายค้านเขาก็ต้องยืนยันว่าเขายังเหลืออีก3 ชั่วโมงนะครับส่วนที่เหลือสำหรับท่านอื่นเนี่ย ฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายสวจะเสนอเท่าไหร่ก็ตามเวลาที่เหลือนั่นแหละนะครับในวันพรุ่งนี้